สวัสดีค่ะ แอนวรินดานะคะสำหรับคลิปนี้แอนจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยว Chill Shop 1 วันในแบบรักโลกกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ร้านนี้เลยกับร้านกาแฟพันธุ์ไทยค่ะ
พันธุ์ไทยถือว่าเป็นแบรนด์แรกของไทยค่ะ ที่เลือกใช้วัสดุธรรมชาติทั้งหมดในการผลิตกาแฟแคปซูลทำให้สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติแบบ 100%ค่ะ หรือที่เรียกว่า Home Compostable ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ทิ้งขยะให้โลก และสร้างคุณค่าให้กับสังคมที่ยั่งยืนด้วยค่ะ
เอาเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งแก้วหนึ่งค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะ ว่ากาแฟพันธุ์ไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ยกระดับการดำเนินงานมุ่งสู่เป้าหมาย Thailand Net Zero 2065 ค่ะ เนื่องในวันปลอดถุงพลาสติกสากล ที่จัดโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้นำเสนอกาแฟแคปซูลพันธุ์ไทยค่ะ ในรูปแบบ Home Compostable หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้นะคะ ว่าตัวฝาแคปซูลของพันธุ์ไทย เขาผลิตจากเยื่อกระดาษธรรมชาติ ไม่มีส่วนประกอบของพลาสติกและอลูมิเนียมค่ะ ที่ได้รับการรับรองจากประเทศเยอรมนี ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะ สามารถทิ้งในขยะเศษอาหารและนำไปทำปุ๋ยหมักได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ในดิน ส่วนตัวแคปซูลนะคะ ได้ผลิตจากวัสดุธรรมชาติอย่างเส้นใยพืชและแป้งค่ะ พันธุ์ไทยถือเป็นแบรนด์แรกของไทยที่มาพร้อมบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากกระดาษรีไซเคิล 100% เรียกได้ว่าทุกชิ้นส่วนนะคะ ผลิตจากธรรมชาติไม่เหลือเป็นขยะตกค้างค่ะ และสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าแก้วของพันธุ์ไทยเนี่ยเขาได้รับการออกแบบจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ต่อไปนี้ถึงเวลาที่เราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วค่ะ จะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลย
และตอนนี้นะคะแอนก็วาร์ปมาอยู่ที่มาคะดีไซน์ค่ะ ซึ่งมาคะดีไซน์นะคะก็เป็นสินค้าแฮนด์เมดแนวรักโลกนั่นเองค่ะ ภายใต้คอนเซปต์สินค้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมห่วงงานหัตถศิลป์มีดีไซน์ค่ะ และตอนนี้นะคะแอนก็อยู่กับพี่น้อย จุดเริ่มต้นเลยมันมาจากยังไงคะ
เริ่มต้นของแบรนด์มาคะเนี่ยค่ะก็คือเราต้องการทำกระเป๋าให้ลูกเนี่ยค่ะเป็นกระเป๋าที่ดีที่สุดต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม reuse ได้ไม่ใช่ถุงก๊อบแก๊ปอย่างเงี้ยค่ะเราใช้แล้วเราทิ้ง แต่ถ้าเป็นกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะเอากลับมาปั๊บพรุ่งนี้ก็ใช้ใหม่
แล้วพี่น้อยคิดว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยอะค่ะ ที่แบบทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นแล้วจดจำได้เลยคืออะไรเหรอคะ
พี่ว่าเป็นงานปั้นหนัง
โอ้งานปั้นหนัง
ปั้นจากเศษหนังค่ะเป็นนวัตกรรมของมาคะค่ะ
โอ้
เราใช้มือปั้นนะคะเราไม่ได้มีเครื่องที่จะปั้น
อ๋อคือ handmade แบบ 100%
100% ค่ะก็แล้วแต่ว่าเราจะปั้นเป็น ดอกรัก
อืม
หรือเราจะปั้นเป็น กุหลาบอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเราสามารถ
แต่ใช้มือหมดนะคะ
ปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้เลยอ๋อแล้วอย่างสินค้าชิ้นหนึ่งแบบทำนานไหมคะอย่างเช่นกระเป๋าอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ วันหนึ่งก็ได้สักสองสามใบได้ค่ะ
แล้วแนวคิดแบบครั้งแรกเลยค่ะที่แบบเอ้ยทำไมเราถึงอยากทำสินค้าแบบแนวรักโลกแนวแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยค่ะด้วยความที่จบ computer science นะคะก็จะทำงาน
ค่ะ
field เป็นโปรแกรมเมอร์เป็น
อื
System Analyst จนเป็น
มค่ะ
EDP Manager เราจะมีการ planning อย่างดี เพื่อที่จะกระชับให้งานเนี่ย ฝึกฝึกฝึกแต่ยังคงไว้ซึ่ง ความสมบูรณ์และแข็งแรงของงานเรา
หนูได้ยินมาว่าได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมคะโอ้เป็นรางวัลการันตีจากกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมกับรางวัลการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโอ้โหเป็นยังไงบ้างคะใบไหนอ๋อนี่เลย
ใช่ ปลื้มใจมาก Green Plus ค่ะค่ะเป็นตัวที่ทำให้เรากรี๊ดเลยค่ะ
โอ้ย โอ้
คือในกรี๊ด <laughs> กรี๊ดในอายุของ
นี่ร้องกรี๊ดเลย
68 ปีนะคะ
โอ้ อุ๊ย
เรากรี๊ดได้เหมือนกันค่ะเราก็เหมือนสาวๆเรากรี๊ดค่ะกรี๊ดจริงๆเลยนะคะกรี๊ดลั่นบ้านเลย
ตอนที่แบบรู้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกครั้งที่เราออก Product ใหม่ของเราเนี่ยค่ะเราจะต้องกลับไปถาม DNA ของเราเลยว่า
อืม
ยังอยู่ไหม
ค่ะ
อยู่ๆพี่อยากจะใช้พลาสติกสีสวยๆเหมือนกับต่างประเทศเนี่ยพี่ใช้ไม่ได้นะ
ค่ะ มันหลุดจาก DNA เราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือเขาไม่ได้เป็น
อืม
ตัวร้ายของโลก
ค่ะ
แต่หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงเพราะเอามาใช้ซ้ำได้คือเขาเป็นประโยชน์มาก
อืม ถ้าคุณผู้ชมที่แบบชมเราอยู่อยากจะแบบสนับสนุนอยากมาแบบดูสินค้าอย่างเงี้ยค่ะมีช่องทางการติดตามหรือว่าซื้อได้ที่ไหนไหมคะ
ก็ดูได้จาก Facebook นะคะมาค่าดีไซน์ไลน์ก็ได้สุชาดาน้อยทางด้านออฟไลน์มีขายที่ King Power สุวรรณภูมิกับศักดิ์สิทธิ์ที่สุวรรณภูมิเหมือนกันค่ะ
อ๋อ แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้อยมากๆเลยนะคะที่แบบว่าให้แอนได้เห็นแบบของแบบสวยๆว้าวมากไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูจนจบนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม